สบายดีทุกคนวันนี้มีออเดอร์หอมทุกคน หอมที่ไล่ขายบ่ออกนะ เดี๋ยวนี้ขายออกใกล้ซิหมดแล้วทุกคน น้องอู้โพสต์ขาย โพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก มีคนมาถามซื้อบุเดียวซิหมดแล้ว เขาเจ้าสั่งสองโลทุกคน มื้อนั้นก็เอาไปส่งหกโลเจ็ดโล มื้อหน้ามาอีก หอม ขายไปขายมาก็ซีหมดเอาซื่อ
แม่เดี๋ยวอีลาบกันเอาเอานั้นไปตั้งเอาไปตั้งมันมองพบอยู่พุ่นแรกอยู่พี่
ๆย่ามัน
ล้างแล้วอีลาบมาเสื้อสามนี่ อย่าตัดหญ้าเด้อลูกเด้อ เวลาลูกตัดท่านคันมันเปื้อนมันแมงเลยก็เอาออก ผักมันเปื้อนขนาดล้างมันดีๆลูกมันงามก็ได้ล้างดีแล้ว
อืม
นี่อันนี้ลากก็ตัดเอาลงมา ตัดซ้อมลูก
เดี๋ยวเขาซ่องโลอยู่วันนี้
ได้ โอ้ตั้งกล้องอยู่นะเหรอ ได้
เขาละเมื่อยดิเอาไปเอาไปเอาไปมาเซอร์ก็ได้เยอะ
มาตั้งพี่ก่อนนะ
มันเหี้ยเลยเอาวางไว้แล้วน่ะ
ค่อยค่อยตั้งจะได้ค่ะ ตั้งที่กินก่อนนะ เออเอาสุดแต่แต่ลูกเนี่ยลูกว่ามั่มเฮ้ยไม่ให้ทำไม โอ้ยนอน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  นางคำนี่นะ อีแม่ก็คิดว่าลูกฮูเด้ อีแม่ก็ฮูคิดว่าลูกฮูเฮ็ดเด้แท้จริง
หูแล้ว
แท้จริงแล้วลูกเราบ่ฮู้เนาะ
ไม่ได้หรอ
แม่นเพิ่นสิไปตั้งอยู่พู้น คันลูกตัดเข้ามาลูกก็นั่นลูกก็ยับมา
แล้วเขากับไปไว้ฮะ ขายขายผักทุกคน ขายผักแล้วก็เอาเงินอัน เอาเงินอัน มา มาซื้อมาซื้ออันข้าวซื้อน้ำปูน้ำปลากินเพราะว่าน้องอู้เฮ็ดฮานไม่นี่ก็คือ แม่จันท่านซีอันนั้นได้ แม่จันท่านต้องซื้อข้าวซื้อน้ำน้องอู้กินได้บ่เฮอกินฟรี
แม่นซื้อกินเขาก็ขายผักขายไก่ขายเนี่ยนี่แหละ
เออค่ายพักค่ายใกล้ไปซื้อ ไปซื้อเครื่องในห้างกินว่าซั่นซะ เพราะว่าบ่คันว่าไปเอาไปเอาไปแล้วบ่จ่ายกะเฮาก็ คืออันกะสิหมดหั้นนะทุกคนกำไรห้านหั้นนะ
อีล่าก็ตัดมาเม็ดเฮแล้วครึ่งกลางพุ่น
เออ
น้อยหลายลูกก็บ่ต้องตัดเออ
เขาก็อยากตัดริมไปอะนะ
เออ วันนั้นมาเขาก็เอาฝุ่นโพเซอร์รดน้ำ
เฮ็ดฮ้านแล้วก่อนเช็ดกระแลมเช็ดอันเดอร์ค่ายดีๆฮอดยามไปถ่ายคลิปแล้วก็ไปเฮ้อแม่เฝ้าฮ้านให้ หาเงินก่อนปีนี้ปีกายยังว่ามีลูกไปเซอร์แม่ก็บ่เฮ้อไป ปีนี้บ่มีแล้วเกิดออกมาแล้วสิไปทางใดก็ไปแม่จันวะ
อาตา โอ้ยโอ้ย
เห็นคลิปมีนาแม่คูณกุ๊กกิ๊กไปลิ้นน้ำทะเลป้าเนาะ
ม่วนแท้ว่า
เออม่วนขนาด มีนาเฮ็ดเต้น
มีนาว่าอีเมนตอนนี้ก็ไม่อยากอาบมันอาบแล้วอาบแท้มันจะดับ
พูด พูดเด้อ
อีเม
<laughs>
เฮ้ยก็ไม่อยากอาบไม่อยากลงไปได้อาบเลยดับโปรลิกโปรลิก
เขาก็ไปนะแม่เนาะ
เออไป
ดับโปรลิกโปรลิกอยู่
ไปมาต่างเข้าไปละเธอเข้าแล้วเขาก็เอื้อยโตอีเม่ไปบ่
อืม
เขาอยู่เฮือน
มีนาเฝ้าเฮือนเปลี่ยนกันเด้ น้ำทะเลคือมีนานั่นไปยังคักเหรอวะ เขาไปบ่จำเป็นต้องมีสุดอันเดอก็ได้นุ่งไส้มันเลยนะแม่เนาะ
อัน
เออ
มีนาว่าอีเมน อีเมนให้แต่คืนละโดดดำโดดดำอีดาวะ
<laughs>
แต่หัวนะ
ว่ามันแห้งเก้งดำเนาะ
คือบ่ถ่ายคลิปไว้
ที่แบบ ข่าวแล้วว่า จะสั้นและคนบ้านนอกไปนะครับว่านะแต่บ้านนอกไปต้องเป็นอันนั้นแหละ เคยน้ำมันเลย
ลืมบักเกอร์เลยเนาะ ว่าเรื่องแม่จะแม่คูณไปเห็นน้ำทะเลละ เห็นคลื่นมาละโดดดำโดดดำว่า ใกล้แล้วทุกคนห้างกันได้ใกล้ที่ได้ทุบละ กำลังเมียนเครื่องมานี่ตัวย่อยเมียนเครื่องไปเบิ่งคลิปตัวย่อยเดี๋ยวน้องอู้บ่ได้ไปถ่ายเพราะว่า ปั่นกันถ่ายทุกคน บ่ได้ถ่ายตัดกัน แม่ประมาณหกกระต้านี่บ่ซ่องโลแม่
แม่กระต้าให้มันเอาเต็มมันลูกก็มาล้าง
โอเค
โอ้ยลูกมันเท่าเสื้อแล้วลูกกับเสื้อท่องแล้วก็สั่ง สิ่งกันอยู่ล่างเหมือนห้องน้ำลูกก็ลูก
ห้องน้ำสิเดี๋ยวห้องน้ำพูดวะ
ห้องน้ำแม่ตัดผักสลัดค่ายผู้แหละ
โอ้เออเออ ฟ้าเอาห้อมไปส่งได้นี่นะ ฟ้าเอาห้อมไปส่ง อู้เห็ดทานแล้วน้องอู้สิเฮ็ดไส้อั่วค่าย แต่ว่าน้องอู้สิเฮ็ดให้ดีกว่านี้อันนี้น้องอู้เฮ็ดกินแล้วน้องอู้ยังมัดบ่เก่ง แต่ว่ารสชาตินี่พอต้นตาลก็ว่าแซ่บต้นตาลก็ว่าแซ่บผู้เดียวก็ว่าแซ่บว่าซั่น น้องอู้สิเฮียนเฮ็ดไส้กรอกอีสานคือแม่ใส่ป้านเฮ็ดทันแด่ทุกคนน้องอู้สิเฮ็ดกินก่อนอันดับแรกเฮียนเฮ็ดกินก่อน สิสั่งไส้มาก่อนเฮ็ดฮ้านดีๆก่อนอันน้องอู้จังสิเริ่มเฮ็ด สิเฮ็ดไอศครีมน้องอู้สิเฮ็ดไอศครีมค่ายได้ทุกคน น้องอู้สิเฮ็ดไอศครีมค่าย
อันเล็ก ไปจะเอาอะไรอัน
<laughs> เฮ็ดไอศครีมขายแด้เฮ็ดหลายๆอันขายทุกคน แต่ว่าหลายคนแนะนำให้น้องอู้เฮ็ดอันพวกอัน ห้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเด้อฮั่น เออน้องอู้ก็จักสิว่าแนวเด้อว่าห้านก๋วยเตี๋ยวนี่ น้องอู้บ่มีฝีมือในการเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวเด้นะ เฮ็ดละย้านบ่ได้ขายนะทุกคนบ้านน้องอู้เคยมีคนเฮ็ดละเจ๊งนะ เคยมีคนเฮ็ดละเจ๊ง ค่ะทุกคน ค่อยๆตัดไป สองกิโล กินกับอันพวกข้าวเปียกพวกเฝอนี่แซ่บแซ่บอันนี้ทุกคน ข้าเจ้าลูกค้าสั่งหกหกเออลูกค้าสั่งสองกิโลทุกคนแม่จันว่า ตัดหอมเต็มกระต้านี่หกอันแล้วสิได้ประมาณสองโลแม่ว่า อูสิเก็บ พยายามตัดไป ดึงออกงาน หญ้าเหือบินก็หลายหลาย ตัดก่อน รอท่าเบื้องนำกันทุกคนเฮ็ดห้านี่สิหมดเงินเท่าไหร่ จดรายละเอียดไว้ละ จดรายละเอียดไว้ว่า ค่าเฮ็ดห้านี่สิหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวหาเงินได้สิค่อยขยายห้านขึ้นขยายห้านขึ้น คือ ไปเที่ยวฮั่นกะ ม่วนทุกคนเอ้ยม่วนแล้วก็ทางเฮ็ดคลิปได้เงินหันเดินไปนำหันแหละแต่ว่า แต่ว่า มันมีลูกแล้วมันเปลี่ยนไปนะทุกคนแบบโอ้ยยุงหลายมีลูกมาล่ะ ซัวสิออกจากบ่อนพักบ่อนเด้อได้เอาลูกเอาลูกมีลูกนะเอาลูกไปนะมันบ่คือมีแต่เฮาสองคนเด้ แล้วน้องอู้ก็เลยคิดว่าเออสิมาค้าขายอยู่ห้านเอาแล้วก็เฮ็ดคลิปอยู่เฮือน แต่ว่าถามว่ายังสิไปเที่ยวอยู่บ่ไปอันเดอบ่ก็ยังสิไปอยู่เด้อทุกคนเด้อยังสิพาแม่ไปเที่ยวทะเลอันเดออยู่แต่ว่าคันไปก็อาจจะปิดห้านไปอาทิตย์นึงอันเดออันเดอสินะทุกคน เพราะว่า เฮาสิ พาแม่ไปเที่ยวหั้นนะทุกคน แต่ว่าเฮาสิโดนๆจังไปหั้นนะแบบ บ่ค่อยได้ไปตลอด แต่ว่าถามว่า มี เอฟ ซี มาหาแล้วอยากให้พาไปเที่ยวหั้นนะไปได้บ่กะน้องอู้กับ ไปได้อยู่เด้อทุกคนเด้อเพราะว่า ห้านนี้หัน คันว่าฮอดยามน้องอู้คาเวียกอันเดอก็ต้องให้แม่จันเป็นคนเฝ้านะทุกคนเฝ้าแล้วก็น้องอู้ก็ไป หลายๆคนว่า เฮ็ดห้านมาสุดท้ายก็ต้องเป็นแม่จันคือเก่าหั่นแหละเป็นคนเฝ้าห้าน เป็นคนเฮ็ดอันแบบขายเครื่องอยู่ห้าน คือเฮาอยู่ในครอบครัวเดียวกันหั้นนะ คือเฮาอยู่ในครอบครัวเดียวกันล่ะบัดนี้สมมุติว่าอู้คาเวียกเนาะคือการเฮ็ด YouTube มันก็ได้เงินหั้นนะทุกคน มันเฮาสิถ่ายคลิปอยู่เฮือนตลอดบางเทื่อมันก็น่าเบื่อหรือว่าบางเทื่อเฮาก็ต้องแบบว่าอู้กะมีความฝันเนาะกับตุ้ยเนาะเคยเว้ากับตุ้ยเลยแหละอยากเอาแม่สุกกับพ่อสดหั้นไปเที่ยวทะเลอันเดออันเดอสิหั้นนะแล้วก็อยากเอาแม่สุกพ่อสดอันเดอไปเที่ยวทะเล แต่ว่า อันก็ยังบ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อได้เฮ็ดไปจักเทื่อหั้นนะก็อยากพาแม่กับพ่อหั้นไปสินะ แล้วก็อีกอย่างก็แบบว่า เรื่องพ่อจ้อยสิไปเที่ยวทะเลบ่ไปเดี๋ยวนี้บ่อู้หั้นชวนพ่ออยู่เด้อทุกคน แต่ว่าพ่อจ้อยหั้นบ่อยากไปเองเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นว่าอู้หั้นบ่อยากเอาพ่อไปหรือว่าจั่งใดใดทุกคน พ่อหั้นแบบเราบ่อยากไปเองสิหั้นนะ บางเทื่อก็อาจจะมีแต่แม่จันไปอันเดอสินะทุกคน ตัดไปเรื่อยๆ หอมไหมนะ กินกับอันนั้นแซ่บสุดนี่ กินกับลาบกับอันเด้อ นี่ เดี๋ยวค่อยตัดแล้วก็ค่อยเก็บไปทีละน้อย ล้างทุกคน แม่จันบอกว่าตัดมาเสียล้างล้างแล้วเอาไปพักสะเด็ดน้ำไว้ พักสะเด็ดน้ำไว้แล้วบัดนี้ล่ะจังค่อยอัน ไปตัดอีก อูฟาวตัดฟาวแล้วก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปไว้ก่อน ตัดรอบที่สองอะได้นี่ กระต้าที่สองมาล้างบัดนี้นะ ล้างอะหาบ่แม่นว่าเราสิเอาทั้งน้ำเนี่ยทุกคนไปซังเพิ่นเราต้องให้มันสะเด็ดน้ำก่อน มาตัดอีก นานหอมลาบน้องอู้นี่มีจักนานว่า หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดนานทุกคน ตัดอีก ค่อยๆตัดไป ตัดแล้วแล้วน้องอู้ก็จะไปส่งเพิ่นอยู่อันนั้นเลยทุกคน ตัดแล้วก็จะไปส่งเลย เดี๋ยวมื้อนี้ไปสิไปหาซื้อไส้มาเฮ็ดไส้กรอกอีสานทุกคน ไปหาซื้อไส้มาแล้วสิมาล้างไว้ เก็บไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนั้นท่านหอมน้องอู้หลาย พูดกับโบซื้อ แม่จันนี่เป็นคนปลูกเป็นคนอันเดอได้แต่ว่าตัวย่อยเป็นคนหดน้ำแต่ว่าเรื่องประกาศเอาผักไปคอกไปขายเนี่ยจะเป็นอู้แล้วทุกคนเด้อ แม่จันท่านแบบมีแต่ขายเป็นเออมีแต่ปลูกเป็นแต่ว่า เวลาเอาไปคงไปขายเดี๋ยวท่านจะแบบว่า แม่นอู้เป็นคนประกาศอันเดอเฮอซอกลูกค้า แล้วนี่เขาก็มีลูกค้าเพิ่มหลายคนอยู่ทุกคนแต่ก่อนท่านมีลูกค้าตั้งแต่ห้านอาหารกับตลาดเนาะเดี๋ยวนี้ท่านมีทั้งลูกค้าอยู่ตลาดแล้วก็ลูกค้าห้านอาหารมาเพิ่มมาอีกเป็นสามห้านทุกคน ห้านอาหารท่านเขาก็สร้างมาเรื่อยๆอยู่ทุกคน เดี๋ยวนี้กำลังเร่งผักหอมป้อมให้ใหญ่ทุกคนเนาะกำลังใส่ฝุ่นแล้วก็หดน้ำหลายๆ ใส่ฝุ่นหดน้ำกำลังเร่งหอมป้อมหอมบัวเฮืองามเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ท่านราคาผักหอมป้อมหั่นน่ะกำลังขึ้นทุกคน ก็เลยพากันเร่ง หน้าฝนนี่แหละที่ขายหน้าฝนนี่ขายหน้าฝนมันจะได้เงิน เฮ็ดอาชีพสุจริตทุกคนเอ้ย หาเงินเก็บเล็กผสมน้อย ต้วยกับบริยูบริเซา หากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเมื่อทุกผู้ทุกคนในงานน้องอู้นะ แม่จันกะ เอาลูกช่วยอู้แด้ เอาออโต้ช่วยแด้ ฝนตกใส่หอมหอมหอมยืดเลยทุกคน กำลังเก็บ กำลังงามแฮง ช่วงนี้ผักอันนี้ก็ราคากำลังตกเดียว เดี๋ยวจังน้อยเดี๋ยวราคามันสิขึ้นทุกคน เอาละทุกคนเนาะ น้องอู้สิเก็บผักแล้วก็สิเอาผักไปส่งก่อนทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อว่าน้องอู้เช็ดคลิปอย่างแต่ว่าคลิปนี้ฮันลาทุกคนไปก่อนย่านทุกคนกินฮอดน้องอู้บ่ได้เฮ็ดคลิปลง เป็นมือนึงอะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าคาลูกได้ทุกคนคาเวียกได้หาก็มีเวลามาถ่ายคลิปตัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย